หนูคนเก่งทำเองได้
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูจอมนะคะในกิจกรรม หนูคนเก่งทำเองได้ แล้ววันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเด็กๆ ให้รู้จักเกี่ยวกับการแยกขยะค่ะ แล้วก็มีเรื่องราวสั้นๆนะคะมาให้เด็กๆ ได้รับชมไปพร้อมๆกับครูค่ะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ครูจอมครูฝ้ายเราอิ่มแล้ว ไปทิ้งขยะกันเถอะ
ไปค่ะคุณจิมมี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเธอจะทิ้งถังเดียวกันไม่ได้นะ
ทำไมล่ะคะครูจอม
เพราะก่อนทิ้งเราต้องแยกขยะก่อนค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าขยะในมือเราจะต้องทิ้งลงในถังขยะประเภทไหน
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ถังขยะแบ่งออกเป็น 4 ประเภท 1. ถังสีเขียวจะใช้ทิ้งสำหรับขยะอินทรีย์ หรือขยะเปียก เป็นขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว เช่น เศษอาหาร เปลือกผลไม้ เศษผัก เนื้อสัตว์ เศษใบไม้แห้ง ขยะประเภทนี้สามารถนำไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ใส่ต้นไม้ และแปลงผักสวนครัวได้ 2. ถังสีน้ำเงิน ใช้ทิ้งสำหรับขยะทั่วไป เป็นขยะที่มักจะย่อยสลายไม่ได้ หรือย่อยสลายยาก แต่ไม่ได้เป็นพิษและไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิล จำเป็นต้องหาวิธีกำจัดอย่างถูกวิธี เช่น ซองขนม กล่องโฟม ถุงพลาสติก 3. ถังสีเหลือง จะใช้ทิ้งสำหรับขยะรีไซเคิล เป็นขยะที่สามารถนำกลับมาใช้หรือแปรรูปใหม่ได้ เช่น ขวดพลาสติก เศษพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กล่องกระดาษ และกระดาษ 4. ถังสีแดง จะใช้ทิ้งสำหรับขยะอันตราย เป็นขยะที่มีสารปนเปื้อน และเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม เช่น หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่ กระป๋องสเปรย์ และภาชนะปนเปื้อนสารเคมี
ถ้าอย่างนั้นขยะที่อยู่ในมือเราก็คือเป็นขยะเปียกต้องทิ้งลงในถังสีเขียวใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วส่วนของเราเป็นถุงพลาสติก เป็นห่อขนมแบบนี้ก็ต้องถังสีน้ำเงินใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนของเราเป็นแก้วน้ำ เราก็ต้องทิ้งน้ำแข็งใส่ถังสีเขียว ส่วนฝาแก้วน้ำแล้วก็หลอดเราก็ต้องทิ้งถังสีเหลืองค่ะ เพราะเป็นขยะรีไซเคิล
อ๋อเข้าใจแล้ว
อ๋อ งั้นเราไปทิ้งกันไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ
โอเค
เด็กๆก็ได้รับชมกันไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเวลาที่เด็กๆจะทิ้งขยะ เด็กๆก็จะทราบว่าเด็กๆควรทิ้งใส่ถังขยะสีอะไรใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทวนอีกรอบนะคะ ถังขยะสีเขียว คือขยะอะไรคะเด็กๆ ขยะเปียกหรือว่าขยะอินทรีย์นะคะ ต่อไป ถังสีน้ำเงิน ขยะอะไรคะเด็กๆ ขยะทั่วไป แล้วถังที่3ล่ะคะ สีเหลือง ถังขยะอะไรคะ ขยะรีไซเคิล ต่อไปถังที่4 สีแดง ขยะอะไรคะเด็กๆ ขยะอันตราย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ และวันนี้คุณครูจอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย